เผือกทอดมันทอดพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุง เดลิเวอรี่ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเผือกทอดมันทอดพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำเปล่าค่ะ แบะแซ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย พริก แล้วก็เกลือค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม น้ำเปล่าอีก ห้าร้อย กรัม เกลืออีกครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกอีก ห้าสิบ กรัม จากนั้นนำไปตั้งไฟแล้วต้มให้เดือดนะคะ เมื่อส่วนผสมเดือดแล้วเราเติมพริก พริกแดงลงไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กรัมได้ค่ะ จากนั้นเติมแบะแซลงไปนะคะ การเติมแบะแซจะช่วยทำไม่ให้น้ำตาลนะคะ ตกตะกอนเป็นเกล็ดน้ำตาลค่ะ จากนั้นยกมาตั้งให้เย็นค่ะ น้ำจิ้มก็จะเข้มข้นขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแป้งกันค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำเย็นจัดนะคะ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเย็นจะช่วยทำให้แป้งกรอบนะคะ คนส่วนผสมค่ะ ไม่เหลวเกินไปและไม่ข้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเผือกค่ะ หั่นให้เป็นเส้นๆนะคะ มันม่วงก็หั่นให้เป็นเส้นๆเหมือนเผือกนี้แหละค่ะ อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะนำไปคลุกกับแป้งนะคะ ก็จะประกอบมันม่วงเผือก อันนี้ถั่วลิสงต้มค่ะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะคะ มาคลุกกับเผือกแล้วก็มันค่ะ เทแป้งที่เราผสมเสร็จลงไปแล้วนะคะ ลงไปคลุกกับมันแล้วก็เผือกค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ถ้าเหลวก็เติมเผือกลงไปเพิ่มได้ค่ะ คือไม่ต้องให้เหลวมากนะคะ พอเวลาเราปั้นเป็นก้อนให้ปั้นเป็นก้อนได้พอดีอะค่ะ แต่ถ้าเหลวไปเราก็เติมมันม่วงลงไปเพิ่มมาค่ะ นี่ค่ะ จนปั้นเป็นก้อนได้ ตั้งพักไว้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันที่ใช้ทอดกันค่ะ วันนี้เพิ่งใช้น้ำมันดอกบัวดอกไม้นะคะ เป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์ม น้ำมันตัวนี้นะคะ จะทำให้แป้งกรอบนานค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แต่น้ำมันต้องร้อนจัด ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ ขนมก็จะอมน้ำมันค่ะ หยอดลงไปลูกๆแบบนี้ค่ะ ส่วนเวลาในการทอดนะคะ เพื่อนๆสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงของสีเผือกได้เลยค่ะ น้ำมันจะใสนะคะ แป้งสูตรนี้นะคะจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ อันนี้คือหน้าตาของเผือกทอดที่ทอดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือมันม่วงทอดค่ะ อันนี้คือมันม่วงทอดที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาจัดจานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟกันค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ ที่เย็นตัวลงแล้วค่ะ มันจะก็ ก็จะข้นขึ้นระดับหนึ่งค่ะ ใส่ถั่วลิสงบดลงไปในน้ำจิ้มนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำจิ้มนะคะจะต้องอร่อยนะคะ ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยเผือกทอดมันทอดนี่ถือว่าจบเลยนะคะ ตัวสำคัญคือน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าตัวแป้ง แป้ง แป้งที่ทอดเผือกอ่ะมีรสชาติแค่เค็มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีความมันจากตัวเผือก แล้วก็ตัวมัน เดี๋ยวเรามาชิมกันดูค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ เมนูนี้จะขายดีช่วงหน้าเจค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ